Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ UFAPJ แปดแปด อีกแล้วคุณผู้ชมอ่าวันนี้ก็มาในเซ็กซี่น้องหมวยบาคาร่านะครับเนาะอ่ะจัดกันดูหน่อยผู้ชมนะก็ลองทุนเบาๆดูหน่อยครับผมทุนที่สามร้อยนะผู้ชมนะตอนนี้แม่งแดงไหลเป็นน้ำเลยผู้ชมต่อด้วยน้ำเงินสองดอกครับผมโอ้โหจับทางดีๆผู้ชมนะแต่ว่าเขาไพ่ซ้ายมือผู้ชมนะซ้ายมือผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับผมขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะถ้าเรียกผิดเรียกถูกเนาะก็มันพอจะไปได้ผู้ชมนะแต่ถ้าไปยึดเขาไพ่หลักนี่ตับแตกแน่นอนครับผมดูดีแดงมันไหลมาโอ้ไหลมามิดไม้แล้วผมเราไปตบน้ำเงินอีกสองแล้วก็มาสลับแดงมาเปิดนี้จัดหน่อยครับผมสเต็ปซ้ายมือครับผมนะครับเนาะหวังผลหน่อยครับผมสามร้อยสายไปครับผมแดงไปเลยมาเปิดแรกครับผมลงคู่แล้วผู้ชมนะลงคู่ว่ะตอนนี้ก็สามเกลือเป็นใจผู้ชมนะสามเกลือล่างนะน้ำเงินสองนะมีสามกรรมการอ่ะสองกรรมการให้น้ำเงินอีกหนึ่งกรรมการให้แดงก็เอาฝั่งที่มันบอกน้อยๆผู้ชมนะสองคนมันโกหกครับผมอย่าไปเชื่อครับผมนะอ่าเปิดมาน้องหมวยครับผมแต่ก็ให้ดูน้องหมวยไม่ได้ครับผมเพราะว่ารูปมันก็ไม่ค่อยเป็นใจไปเท่าไหร่ครับผมเรียบร้อยปอกเก้ามาหนึ่งดอก <laughs> โอ้โหโดนดีครับห้าแปดห้าครับผมสวยห้าแปดห้าเลขที่ออกครับผม <laughs> โอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อยผู้ชมนะอ่ะโอเคครับผมเปิดแรกก็บวกมาอย่างเต็มลำครับผมโดนหักค่าน้ำไปสิบห้าบาทนะผู้ชมนะไม่เป็นไรครับผมขอให้มันบวกก็พอเนี่ยท่านผู้ชมฆ่ากันชัดๆนะมันฆ่ากันชัดๆนะแถวนี้ท่านผู้ชมนะขึ้นแถวใหม่แล้วติดเสมอเนี่ยคือผมจะป่าผมมากเลยเพราะว่าผมดูยากมากท่านผู้ชมนะแต่สำหรับเซียนท่านอื่นเขาอาจจะดูได้นะแต่ว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่าท่านผู้ชมขึ้นแถวใหม่แล้วติดเสมอมันอาศัยแบบปราบหลักสูตรของแต่ละบุคคลแบบหลายคนมากบาคาร่าท่านผู้ชมนะต้องสังเกตดีๆแล้วอย่าเล่นนานนะผมสำหรับบาคาร่านะก็ถือว่าบอกไว้ก่อนผู้ชมนะบวกแล้วก็ควรหนีควรเลิกครับผมเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่จ่ายนะครับเนาะในเมื่อมันจ่ายแล้วก็ต้องหนีนะผู้ชมนะเอามาครับผมลั่นสองลั่นสองครับผมสับสโคปด้วยครับผมนะครับเนาะตั้งไอวอลไม่ทันก็ตายครับผมมาลุ้นดูหน่อยดีจะเป็นจังไดครับผมเปิดนี้นะครับเนาะเป็นแถวที่สองผู้ชมนะอ่ะไปแดงอีกเหมือนเดิมครับผมติดเสมอไว้หน่อยครับผมอ่ะเพราะว่าหนึ่งสองแม่งต้องตัดกันอยู่แล้วผู้ชมนะข้างบนแถวแรกซ้ายมือผู้ชมนะมันต้องมาสเต็ปคู่เพราะว่าน้ำเงินต้องไปคู่เสมอแล้วก็แดงคู่แดงแถวนี้ต้องมาแดงสามน้ำเงินหนึ่งแน่นอนอ่ะดูหน่อยครับผมสเต็ปมั่วผู้ชมนะท่านได้มาแต่ใดมาก็ส่วนมากก็จะดูแต่สเต็ปนี้ผู้ชมนะแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกไว้ก่อนแต่ละรอบแต่ละห้องก็เล่นเปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยเปื่อยผู้ชมนะไม่ใช้เทคนิคเดิมเรียบร้อยมาครับผมติดพันโอเคมาทุนสามร้อยติดพันก็เอาละผู้ชมนะ กำไรอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าคุณผู้ชมอ่ะขอไหลต่อแล้วกันคุณผู้ชมนะ แถวที่สามก็อันตรายเหมือนกันถ้าจะเล่นต้องเสี่ยงดวงคุณผู้ชม ผมกลัวที่สุดคือแถวสามอ่ะใส่ไปน้ำเงินครับผมมา อ่าจัดไปครับผมถ้าเกิดเป็นเขาไพ่เขาไพ่หลักก็เป็นการสลับนะครับเนาะน้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นเขาไพ่ซ้ายมือก็คู่ขี้แล้วก็ลงมาคู่ครับผมว่าจะเป็นน้ำเงินสี่ครั้งอ่ะ จัดดูหน่อยครับผมตามสถิติไหมแล้วก็สามเกลือล่างให้เป็นน้ำเงินทั้งหมดครับผม บางทีแม่งก็มานะผู้ชมนะสามเกลือล่างนะให้น้ำเงินทั้งหมดแม่งชอบมาด้วยนะ เอาตามมันยึดหลักกับมันไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะตับแตกครับผม ตับแตกไหม ตับแตกไหมเรียบร้อยโอ้ยโดนครับผมเจ็ดต่อสี่เบิ่มมาอีกหนึ่งทีครับผมสองพันสวยงาม เอาดิกินเรื่อยๆครับผม คู่ยาวแน่ผู้ชมบางทีแม่งก็เขาไปซ้ายมือก็จะมีแบบผีเข้าผีออกนะคู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้สลับกันมาบางทีก็ลงมาเป็นคู่เลยนะคู่สองขี้สองบางทีก็ ขี้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ตัดตัดตัดยาวทั้งหมดเลยเป็นขี้ทั้งหมดนะผู้ชมเอาใจยากมากต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมมาใส่ไปแดงเลยครับผมมา จัดไปครับผม เซฟไว้ที่หนึ่งพันแล้วกันนะผู้ชม โชะมาครับผมหน้าเสมอกันหน้าห้าทั้งคู่ครับผมหลังบ้าน เออมันแต้มต่ำครับผมมันลดแต้มเราลดเหมือนกันครับผมโอ้โหกลัวน้อยกลัวน้อยหน้ากันเหลือเกิน เอ้ยอุ้ยเราไม่ลดเราสิบนี่หว่ามองเป็นเก้าเป็นแปดนะเมื่อกี้อ่า โดนครับผมสวยพันสามโอ้โหคิดว่าจะยอมน้อยหน้ากันโอ้โหเอาห้าต่อสามครับผมสวย สองพันเก้าผู้ชมหนีครับผมอยู่ทำไมองกำไรแบบหลักสองพันแล้วนะครับเนาะอ่าก็สำหรับ UFAPJ แปดแปด ครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ